สัญลักษณ์ของชาติไทย สัญลักษณ์ของชาติไทยมีหลายสิ่ง เช่น ธงชาติไทย เพลงชาติไทย ภาษาไทย อาหารไทย สวัสดีค่ะนักเรียน ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของชาติไทย คือ เพลงชาติ และธงชาติไทย ซึ่งในตอนเช้านะคะ ในช่วงเวลา 8 นาฬิกา นักเรียนนะคะจะต้องยืนตรง ร้องเพลงชาติและเคารพธงชาตินะคะ ซึ่งเพลงชาติและธงชาติไทยของเรานะคะ ก็เป็นเครื่องหมายแสดงความเป็นไทย และความเป็นเอกราชของชาติไทยค่ะ เมื่อเราได้ยินเพลงชาตินะคะ เราต้องยืนตรงเคารพธงชาตินะคะ ด้วยความภาคภูมิใจค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้ในหัวข้อสัญลักษณ์ของชาติไทย นั่นก็คือเพลงชาติและธงชาติไทยค่ะ ในตอนเช้านะคะ ในช่วงเวลา 8 นาฬิกาและ 16 นาฬิกานะคะ เราก็จะได้ยินเสียงเพลงชาติไทยค่ะ เพลงชาติและธงชาติไทยนะคะ เป็นเครื่องหมายแสดงความเป็นไทย และความเป็นเอกราชของชาติไทย เมื่อเราได้ยินเสียงเพลงชาตินะคะ เราจะต้องเคารพธงชาติด้วยการยืนตรงค่ะ ธงชาติไทยนะคะ เราเรียกว่าธงไตรรงค์แปลว่าธงสามสีค่ะ มีสีน้ำเงิน สีขาว และสีแดงนะคะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ ธงชาติไทยนะคะ แสดงถึงความเป็นชาติไทย เช่น คนไทยโบกธงชาติเพื่อให้กำลังใจนักกีฬา สถานทูตไทยในต่างประเทศต้องประดับธงชาติไทย เพื่อแสดงว่าเป็นสถานที่ของประเทศไทยค่ะ สัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่เพลงชาติและธงชาติไทยเท่านั้นนะคะ ยังมีภาษาไทยนะคะ อาหารไทย แล้วก็สัญลักษณ์อื่นๆ อย่างเช่น พระบรมฉายาลักษณ์พระมหากษัตริย์ไทย แผนที่ประเทศไทย เงินตราของไทย เป็นต้นค่ะ ภาษาไทยนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะ เราควรที่จะพูดภาษาไทยให้ถูกต้อง และเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ เพราะภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติไทยของเราค่ะ อาหารไทยนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยค่ะ อาหารไทยของเรานะคะ ก็ดังไกลทั่วโลกเหมือนกันนะคะนักเรียน อย่างเช่น ผัดไทยและต้มยำกุ้งค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีนิทานให้นักเรียนได้รับฟังและรับชมกันนะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ